ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาบ้านโคกกูอำเภอบ้านไผ่เนาะค่ะ วันนี้สิมาสอยดาวค่ะนี่สี่สิบบาทค่ะพี่น้อง จ้านี่ค่ะ เอาเอาสองบัตรละเท่าไหร่ค่ะ
บาทละยี่สิบบาท
เอาเอาเอาสองบัตร อ่าสองบัตรค่ะ ไปลุ้นกันนะว่าสิได้หยัง งานเป็นบุญประเพณีบั้งไฟของเพิ่นเนาะค่ะ อ่าเพิ่นก็มีกิจกรรมหลายๆแนวเนาะค่ะ อ่า บังจับใส่ค่ะบัดนี้ อ๋อ ค่ะ ได้ ได้ฮอด หวดค่ะ กระตา อ๋อ เอาสองบาทแม่สิได้หยังนอ
เอออยากได้หยังก็จับมาเลย
เลขที่ออกมือนี่
หอดบ่ได้ซื้อเลขจักบาท
เออนี่ล่ะนี่ล่ะเฮาสิได้โชคได้ลาภนะสุคนนั่นล่ะ นะคะมันหมานจ้าสองบัตรเอาใส่พี่น้องสองบัตรค่ะ เออ อ่าสิได้หยังเนาะค่ะ
มาโจกเอาครูมันบาด
เหมือนคุณ หวดได้กระตา อ่า แบบบ้านๆเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเฮ็ดเอาบ่ค่ะกระตา จ้า
เมื่อ
โอ้ยได้กระตาใครเนาะ <laughs> คุ้มค่าเพิ่นสารมาเพิ่นเงินสี่สิบบาท เอา
อ้าวแย่แย่
เพราะความกระทางตามทำบุญเพราะว่าบ่ได้ซื้อมาไม่เอาเบิด
จ้าแมนแมนนะ เก่งเนาะแม่เนาะ
เออเก่งอยู่เด้
อืมเฮ็ดโดนไปได้ค่ะแม่เฮ็ดเฮ็ดโดนไปได้ค่ะได้ได้กระตา
แต่แต่ ถ้าต้องการมา
แม่นหมดเลยบ่แม่อ๋อ
ถ้าต้องการมาทั้งกระโดงกระวิ่งแมนเบิด
อืม
พัดนี่กับแมนน่ะนะมีแต่มีแต่สารเอาเองเบิด
อืมเก่งเก่งเก่งแม่
ค่ะ
ผู้หาไม้ไผ่
ของที่ซื้อมามีแค่อยู่ในกระลัง
อืมผู้หาไม้ไผ่ก็ดูหามาให้เนาะ อ๋ออีหยังนี่แม่เนี่ย
ปลาถุง
ผ้าถุง ขอบคุณหลายๆแม่
ปลาถุงกับคุ้มเลยล่ะ
จ้าพอดีละสีม่วงงามเลยบัดนี้ เอาเอาแม่ไปผ้าถุง เออ สมพรป่าอยู่ในผ้าถุงอยู่ เออขอบคุณหลายๆเด้อแม่เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ยดีดี นี่เพิ่นเฮ็ดเอาเด้อค่ะเนี่ยเพิ่นสาน อ่ากระตาเนาะค่ะ อันนี้ก็เพิ่นก็จับฉลากเนาะค่ะ อ่าประเพณี อ่าคลิปนี้มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้องเพิ่นตาละตีอยู่เพิ่นค่ะนี่ เอ้ย ค่ะ มึงเลยค่ะเดินเดินมึงตาแล้วร้องเพลงอยู่เพิ่น ค่ะขอบคุณค่ะแค่นี้เนาะค่ะเนาะมาอัปเดต อ่าประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเพิ่นเนาะค่ะ อ่าค่ะแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ